ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าพิมพ์ไอติมที่พี่บิ๊กใช้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ไอติมแบบไหนนะครับพี่บิ๊กใช้พิมพ์ไอติมของซิลิโคนตัวนี้เลยนะครับผมที่สามารถยืดได้นะครับ ในหนึ่งตัวเนี่ยจะมีอยู่สิบหลุมด้วยกันนะครับผมสิบแท่งด้วยกันนะครับ เราสามารถทำไอติมได้หนึ่งครั้งเนี่ยสิบแท่งได้เลยนะครับ ทุกคน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีทำเนี่ยก็ทำง่ายมากเลยนะครับ แค่เรามีน้ำผลไม้หรือว่าเราอยากกินไอติมอะไรนะครับ เราก็เอาเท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 ใส่ให้เต็มนะครับ จากนั้นก็นำฝาพิมพ์เนี่ยปิดไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็นำไม้เนี่ยเสียบลงไปแบบนี้นะครับ เวลาเสียบก็อย่าเสียบลงไปลึกนะครับ เว้นไว้สักนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ ใครอยากได้นะครับ กดสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม พี่บิ๊กจะบอกว่าใช้งานมาสามปีแล้วนะครับ คุ้มค่ามากเลยครับ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่บิ๊กได้นะครับ ผมว่าพี่บิ๊กใช้งานมาจริงๆนะครับ แล้วก็ทนแน่นอนครับ เวลาที่เราทำไอติมนะครับ เราก็อาจจะหาอะไรมารองด้านล่างนี้นะครับผม เวลายกจะได้ยกง่ายๆนะครับ แล้วก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซให้ไอติมของเราเซตตัวนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ดึงแท่งไอติมของเราออกมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดึงยากเนี่ย ก็คือให้บิดๆอย่างนี้นะครับ หรือว่านำไปแช่น้ำผ่านน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะดึงออกมาง่ายมากเลยครับทุกคน หน้าร้อนแบบนี้ควรไปจัดมาได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากเลยครับ